สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมเหม่งเกษตรกรนอนเว็นนะครับ วันนี้จะพามาดูการปลูกผักหนึ่งแปลงนะครับ แต่เก็บได้มากกว่าหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวปลูกยังไงอะไรยังไงไปดูกันครับ อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับ มากันยามเช้าๆหน่อยนะครับสำหรับใครที่ ไม่เคยรู้จักผมเลยนะครับ ขออนุญาตอธิบายตัวเองก่อนนะครับ ผมชื่อเหม่งนะครับ อยู่ที่ อ่า อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อยู่ที่แปลงความสุขปลูกอินทรีย์อยู่กับอาจารย์ตั้มนะครับ ของเราจะเน้นเป็นการปลูกพืชผักแบบอินทรีย์นะครับ อ่าพื้นฐานก็คือการปลูกผักนะครับ แต่ว่าเราก็จะปลูกมันอาจจะไม่เหมือนที่อื่นเท่าไหร่นักนะครับ ก็ แปลงนี้เป็นแปลงที่ปลูกผักนะครับ หนึ่งครั้งแต่ว่ามีผักอยู่ประมาณสามอย่างสามชนิดเก็บเกี่ยวได้ มากกว่าสามครั้งขึ้นไปนะครับ ปลูกยังไง นะครับก็คือใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยหมักนั่นแหละ นะครับผสมดินพรวนดินนะครับ ก็หนึ่งกระสอบประมาณยี่สิบห้าโล พรวนผสมดินประมาณสามเมตรนะครับ แล้วก็ ยกแปลงขึ้นนะครับ ใส่ เอาฟางคลุมนะครับ เสร็จแล้วก็เอาผักมาปลูก เอาผักมาปลูกที่นี้นะครับ รายละเอียดของการปลูกผักจะให้คุณผู้ชมดูจากด้านบนนะครับ มันจะมีระยะของผักหลักนะครับ คุณผู้ชมดูตามนิ้วผมนะ นี่คือผักหลัก นะครับ นี่ แล้วก็นู่นนะครับ แล้วก็ไล่ไปนู่นนะครับ นี่ แล้วนี่ก็คืออ่าอันนี้คือกระหล่ำปีนะครับ ระยะอยู่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ เป็นสามแถวนะครับ แถวที่หนึ่งนะครับ แถวที่หนึ่งแถวที่หนึ่งอยู่นี่ แถวที่สองอยู่ตรงกลางนะครับ แถวที่สามอยู่ริมนะครับ แถวแถวแถวนอกเนี่ยจะตรงกันนี้นะครับ จะตรงกัน นี่นะครับกระหล่ำปีจะตรงกันนะครับ แถวที่สองจะสับวางอยู่ตรงกลางนะครับไอ้แถว อ่าใช่ใช่แถวที่สองนะครับขออภัยนะครับ เช้าเช้าอยู่ยังง่วงๆอยู่นะครับจะสับวางอยู่ตรงกลางนะครับ มันก็จะได้ระยะห่างกันพอดีนะครับทำไมถึงปลูกอย่างนี้กระหล่ำปีเนี่ย ถ้าปลูกแบบเราปลูกนะครับ ความกว้างของกระหล่ำปีจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนเลยนะครับ ก็เลยต้องใช้พื้นที่ประมาณหนึ่งเมตรเพื่อให้เขา มีพื้นที่ในการขยายออกได้นะครับปลูกทีมากแล้วบางทีมันติดกันมันก็ ไม่ค่อยหัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ ทีนี้พอปลูกผักหลักเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาปลูกผักรองระยะห่างประมาณยี่สิบเซนนะครับที่เห็นอยู่นี่คือตัดออกไปบ้างแล้วนะครับตอนแรกผักเต็มบังนะครับก็เลยต้องตัดออก เราปลูกได้ประมาณยี่สิบเอ็ดวันนะครับโดยประมาณนะครับ อันนี้ นะครับพอปลูกเสร็จแล้วประมาณ สองสาม วันก็ให้น้ำหมักปลานะครับน้ำหมักปลาเดี๋ยวผมทำเป็นคลิปให้อีกทีหนึ่งนะครับใช้น้ำหมักปลาใส่นะครับส่วนกะหล่ำปีเนี่ย หลังปลูกประมาณยี่สิบวันก็คือช่วงนี้แหละจะต้องใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยเรามีสองอย่าง เมื่อก่อนเราใช้ปุ๋ยหมักอย่างเดียวแต่ปุ๋ยหมักเนี่ยมันขนเข้าขนออกเยอะนะคุณผู้ชมเราปลูกกะหล่ำปีเนี่ย หลักร้อยหัวนะครับ หลักหลายร้อยหัวนะครับถ้าขนปุ๋ยมาใส่ก็หลายร้อยกิโลนะมันก็จะทำให้เราทำงานได้ช้านะครับ ผมก็เลยใช้ปุ๋ยขี้ไก่หมักขี้ไก่ไข่หมักอัดเม็ดแบบโชบุนะครับ แต่ผมไปดูที่โรงงานเจ้านี้คุณภาพโอเคผมก็เอามาใช้นะครับ ปกตินะครับปุ๋ยเนี่ย ถ้าเราทำเป็นหลุมกะหล่ำปีเนี่ยจะใส่รอบแรกสองกิโลนะครับรอบสอง หนึ่งกิโลรอบสาม หนึ่งกิโลก็จะใช้สี่กิโล มันก็จะได้ผักอยู่ที่ประมาณนะครับแน่ๆประมาณสองกิโลนะครับส่วนน้ำหมักปลาเนี่ย เราสามารถให้ได้ทุกวันนะครับ แต่นะครับที่ผมมาตรฐานก็คือจะอาทิตย์หนึ่งไม่ต่ำกว่าสามครั้งนะครับถ้าเราให้ได้ทุกวันผักก็จะโตดีมากนะครับ เสร็จแล้วเมื่อผักโตนะครับเมื่อผักโต เราก็จะมาค่อยๆ ตัดผักออกถ้าคนไม่เคยปลูกจะไม่ไม่เห็นนะครับว่าอันไหนเป็นผักอะไรนะครับนี่กะหล่ำปีนะครับ นี่กะหล่ำปี นี่ก็กะหล่ำปีนะครับ จะเห็นว่าบริเวณเนี้ย ผักเริ่มแน่นนะครับเราก็จะตัดสับวางกันนะครับคือเอาผักหลักก่อนก็คือไม่ให้บังผักหลักไม่ให้บังกะหล่ำปีเสร็จแล้วก็ มาซอยผักออกก่อนนะครับวิธีการตัดผักของเราก็คือมันจะมีผักที่ต้นเล็กกับต้นใหญ่นะครับเราจะเอาต้นเล็กออกให้หมดก่อนจะได้เหลือต้นใหญ่นะครับเพราะอะไรในเวลาเดียวกันเนี่ย ปลูกในแปลงเดียวกันได้ปุ๋ยเท่ากันนะครับได้น้ำเท่ากัน ผัก <coughs> อย่างต้นเล็กกว่าถ้าเอาไว้ก็โตได้ต้นเล็กกว่าหลายคนจะชอบคิดว่าตัดต้นใหญ่ออกให้ต้นเล็กโตจริงๆแล้วต้นเล็กเนี่ยจะเรียกแมลงมานะครับ แล้วก็ไม่ได้โตมากนักเราก็จะเอาพวกนี้ออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ภายในอีกประมาณ เจ็ดวันข้างหน้าหรือประมาณสามสิบวันนะครับหลังจากปลูกเราก็จะเริ่มเคลียร์ ต้นที่บังก็คือเป็นผักรองนะครับต้นที่บังผักหลักออก ให้หมดนะครับอาจจะเหลือไว้แค่ไม่กี่ต้นนะครับอันนี้ อันนี้คือแปลงที่ ปุ๋ยน้อยนะครับปุ๋ยน้อยแทบไม่ได้ใส่ นะครับก็แทบจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นักครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ตัดออกเลยนะครับ อันนี้ถ้าถ้าเทียบเป็นแปลงข้างๆนะครับข้างๆด้านนี้นะครับ ก็จะเทียบเท่าประมาณแค่อายุประมาณแค่สิบกว่าวันหรือสิบห้าวันนะครับ ก็ถ้ามองจากด้านบนจะเห็นนะครับปลูกเรียงเรียงกันอยู่นะครับ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมอธิบายคร่าวๆประมาณนี้ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ ฝากติดตามนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะครับ ช่วงนี้งานเยอะนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำนะจะเห็นว่าแปลงหนึ่งเราปลูกสารพัดอย่างมากนะครับ จะปลูกอะไรก็ได้นะครับ วิธีเลือกผักหลักก็คือ ผักหลักเนี่ยอายุเกินสองเดือน ผักรองอายุไม่เกินหนึ่งเดือนครับ ปลูกแล้วก็ตัดออกได้นะครับ มีทั้งผักชีผักสลัดคะน้ากวางตุ้งนะครับ แล้วแต่เราเลือกเลย โอเคครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ